เค
มันนี่เบา
เท่ากันแล้วลองนับหนึ่งถึงสิบสิครับหนึ่งถึงสิบดูสิครับ
อ๋อลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้ยินชัดขึ้นกันตอนนี้ก็ประมาณสามสี่สิบแล้วขึ้นมัน
วันนี้ถามว่ากี่เดือนกี่ปีมาแล้ว
สองอาทิตย์ครับ
ถามว่าการได้ยินจากเดิมมันเสียไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีผ่านไปสองนาทีผ่านไปถามว่าการได้ยินดีขึ้นมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
จากเมื่อกี้นะขึ้นมาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กับครั้งที่ตะกี้ถามหนึ่งถึงสิบ
เหรอกันกลางทางข้างทางเลยนะมันไปบีบรัดหลายอย่างทีนี้พอได้ว่าอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาดื้อๆถามว่าหูเนี่ยมันไม่ได้ยินมากี่วันกี่เดือนแล้ว
สองอาทิตย์ครับ
อ่ะจากสองอาทิตย์มาถึงเดี๋ยวนี้นาทีนี้ถามว่ามันได้ยินการได้ยินขึ้นมันสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีเพียงใดครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีเครื่องหูไหมมีอะไรติดอยู่ในหูไหมเวลาดื่มน้ำ
ไม่มีอะไร
เหมือนดื่มน้ำทั่วไปเนี่ยนะที่เราเคยดื่มเคยกิน
ดื่มไป
ไม่ใช่
ได้ยินไม่ชัดครับ
เหมือนมันเป็นปกติไม่คอกลืน
ปกติครับ
โอเคเขาจะไอแรงๆคิดว่าอืม
นี่ก็มีเสลดอยู่ที่คอ
ใช่ อืม นั่น คอมันถึงกันหมด
ครับตอนแรกที่ยังไม่ได้ไม่ได้เออข้างมือนะมันคาแล้วมันจะคาไว้หมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เริ่มโล่งละ
เสียงเสียงดังชัดเจนแล้ว
ดีขึ้นกว่าเก่าเลย
เยอะเลย
ก็ก็ใช้ได้เลยฟัง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอ้าว
จากที่มา
No no no
เอาโนโน
เมื่อกี้ห้าสิบไง
อ๋อนี่เจ็ดสิบ
จบ
นาทีนาทีที่ใช้ไปเมื่อกี้เนี่ย
คืออาจารย์พูดอะผมได้ยินเสียง แต่
No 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 ตอบกี่นาทีครับช่วยเนี่ยครับเมื่อกี้
กี่นาที
ห้านาที
จบครับ
โอเค
ก็บวกกับสามสิบก็เป็นนะเป็นเป็นครึ่งอ่ะเอาดีกว่าไม่ได้ไปเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครึ่งหนึ่งจากยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเออเอางี้
อ๋อได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบโอเค
เออนะ เอาเอาแบบเป็น step ง่ายๆ
โอเคก็สื่อสารได้เองทั้งสบายเลยทั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์
ฟังแล้วไม่ยาก ก็ก็โอ้ดีมาก ต้องช่วยตัวเองได้แล้วไม่ต้องไปพึ่งหูคนอื่นมาถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง
อืม เอออยู่นี่ อ่า
ก็ ก็ดีในจุดหนึ่งแล้ว
เออ
ครับ
ก็แปลว่าเจ้าพลังงานที่บริสุทธิ์นี้มันสามารถที่จะช่วยได้โดยบัดดลบัดใด
ได้ครับ โล่งดี
เห็นไหมดี
โล่งกว่าอมฮอน
เออ ไม่ต้องไปรอเห็นไหมครับ
ถามว่าได้ยินไหมครับมันชัดยังไงอธิบายครับฟังก่อนนะหนึ่ง
ชัดครับ
อธิบาย
เออเสียงใกล้เคียงกันครับ
ข้างไหนได้ยินได้ชัดข้างไหนได้ยินได้ไม่ชัด
ข้างชัดที่สุดคือข้างซ้ายครับ
ข้างซ้ายคือข้างที่มีปัญหาใช่ไหม
อ๋ออันอันนั้นไม่อันนี้มีปัญหานานแล้ว <laughs> ข้างขวาคือข้างใหม่ครับ
ดูหน่อยข้างในชัดครับกว่าข้างใน
ข้างที่ชัดข้างที่ชัดนะอันนี้ซ้ายหรือขวา
นี่คือขวา
อ๋อตอนนี้ขวาชัดนะใช่นะ
ขวาครับ
ก็แปลว่าข้างที่มีปัญหาล่าสุดคือขวา
ครับ
กลับชัดกว่าของเดิมซ้าย
อ๋อน้อยกว่าทางซ้ายนิดหน่อย
น้อยกว่านิดหน่อย
เออหน่อยครับ
คำว่านิดหน่อยเริ่มจากห้าสิบห้าสิบ คือมันเท่ากันเนาะเอาเป็นว่าขวาขวา
ขวา
ชัดน้อยกว่าซ้ายกี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้สิบห้าถึงยี่สิบครับประมาณ
สิบห้าอ๋อต่างกันสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ารวมทั้งหมดนะฮะทั้งหมดคำว่าดีกี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พอใจไหมครับณวันนี้ใช้เวลาได้ดีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นนะฮะไอ้สามสิบที่เหลือนั่นนะฮะ